ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เร่งงานส่งงานนะครับ ส่งงานให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็มารีวิวส่งงานอีก สามกระบอกนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สามกระบอกก็จะเป็นสามแบบนะครับ จะมีไอ้ทรงแบบยกยิงนะครับ ยกยิงแล้วก็มือสอดนะครับมือสอดแล้วก็ทรงกำคอล่องนิ้วนะครับ สามกระบอกนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ อันนี้ส่งให้พี่ไม้นะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังรอรางอลูอยู่นะครับตัวนี้เนาะสั่งรางอลูไปนะครับ รอรางอลูมานะครับตัวนี้ก็ทำด้ามขึ้นไว้ก่อนนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นใส่รางสเปคขอบกระจกนะครับตัวนี้นะ ครับ ลักษณะ ก็ ใส่ ลายกันลื่นตัวนี้นะครับ แกะลายกันลื่น ตรงร่องนิ้วนะครับ ตรงกระโจมมือนะครับตัวนี้นะครับสำหรับ ทรงยกยิงนะครับ ตัวนี้พี่ไม้รอไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ต้องรอรางอลูนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบมือสอดนะครับ ทรงมือสอดเนาะ นี่นะครับ จะเป็นรางอลูนะครับ ความยาวรางอลูหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับทิ้งปลายสามสิบห้านะครับเนาะ ตัวนี้นะครับ ยางตัดอยู่ที่ยี่สิบหกเซนนะครับตัวนี้นะครับ ปีกค้างคาวห้าสิบเซนนะครับปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับตัวนี้เนาะ เป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับ ตัวนี้นะครับ กัดลดน้ำหนักปลายนะครับตัวนี้ รางสเปคขอบกระจก ตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่เหลืองออกเหลืองๆนิดหน่อยนะครับไม้ประดู่เนาะพันท้ายไม้ประดู่ นะครับ แกะลายกันลื่นนะครับตัวนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เจาะรูลดน้ำหนักนิดหน่อยนะครับเพิ่มมิตินิดหน่อย สำหรับกระบอกนี้ก็ส่งให้พี่สุนทรนะครับอุบลราชธานีนะครับ กระบอกนี้นะครับวันนี้ก็ส่งวันนี้นะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ สำหรับกระบอกนี้จะเป็นทรงไอ้ กำคอล่องนิ้วนะครับ รางยาวเมตรยี่สิบเหมือนกันนะครับ ไอ้ช่วงชักอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับทิ้งปลายอยู่ที่สามสิบห้านะครับเหมือนกันนะครับ ปีกค้างคาวห้าสิบเซนครับปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กัดลดน้ำหนักปลายเหมือนกันนะครับ แข็งแรงนะครับรางสเปคขอบกระจกนะครับตัวนี้นะครับ ความหนาก็หนาเหมือนกันครับดูนะครับ แข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับ รางสเปคขอบกระจกช่างวิษณุชาวเวียงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ หกฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แกะลาย กันลื่นล่องนิ้วนะครับ กระโจมมือนะครับ แกะลายนะครับ กรงไกก็จะเป็นกรงไกไอ้สแตนเลสนะครับ ตัวนี้นะครับ เจาะลดน้ำหนักนะครับ เพิ่มมิตินิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่ง ไอ้ ท้ายอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เนาะ นะครับ ท้ายอลูมิเนียมนะครับ สั่งพิเศษนะครับ ลูกค้า สำหรับกระบอกนี้นะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ไม้ ไม้หกฟ้านะครับ แข็งครับ เนื้อแข็ง เนื้อละเอียดนะครับ ไม้นี้สวยนะครับ เนื้อละเอียดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ สอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรนะครับ นะครับ ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ หน้าไม้เชียงรายนะครับ ช่างช่างมนเทียนนะครับนะครับ ไอดีไลน์ก็ตามเบอร์โทรเลยครับ แอดมาตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า นะครับ <coughs> สนใจสอบถามได้นะครับ สอบถามราคาได้ต้องการทรงไหนนะครับ ตอนนี้มีสามแบบ ยกยิงนะครับ แล้วก็มือสอด กำคอล่องนิ้ว แล้วก็เป็นทรงลูกซองปืนแก๊ปเนาะ มีสี่อย่างนะครับ สี่ สี่รูปทรงครับที่ผมทำเนาะ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ตามลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าสั่งกำคอนะครับ มือสอดแล้วก็ยกยิงนะครับ ยกยิงนี้ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันนะครับ พกพาง่ายนะครับ ยกยิงเนาะ ราคาก็ไม่แพงเกินไปนะครับ ยกยิงจะราคาอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นโรลเลอร์ลูกปืนนะครับเนาะ รางอลูโรลเลอร์โรลเลอร์ลูกปืนนะครับเนาะ ลิ้นพันกันนิดหน่อย <laughs> ไม่ได้รีวิวหลายวันนะครับ ครับ สนใจทักมาเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ